Dance ประจำปี 2563 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมของเรานะคะ โดยปีนี้นะคะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมนะคะ ชื่อทีมมีดังนี้ค่ะ
ใช่ไหม ครับทีมที่หนึ่งนะครับก็จะมีแก่แล้วเต้นบ่ไหวนะครับ แล้วก็ทีมที่สองนะครับ ทีมโคเรียนะครับ ส่วนทีมที่สามนะครับ เป็นทีมอาหึมคนมันหล่อนะครับ ซึ่งทีมที่สามก่อนหน้านี้เป็นของลูซี่ทีมนะครับ แต่ว่าย้ายลงมาอันที่8แล้วครับ ครับ ต่อไปทีมที่สี่นะครับ ทีม ทิปทิวครับ แล้วก็ทีมที่ห้ามันปุงแล้วก็ทีมที่หกพิตตี้เกิร์ลแล้วก็ทีมที่เจ็ด ทรีบีนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและการประกวดครั้งนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มีกรรมการอันทรงเกียรติของเรานะคะ1ค่ะ คุณครูเปรมยุดาใส่บุญค่ะ2ค่ะ คุณครูสุภกรศิวกุลค่ะ3ค่ะ คุณครูปิยนุชพงพนิษฐ์ค่ะ4ค่ะ คุณครูธนพรเอี่ยวมงคลศิลป์ค่ะ5นะคะ คุณครูธงชัยทองคำค่ะ และ6นะคะ คุณครูธนพรอภิสิริสุขค่ะ เรามาฟังเกณฑ์ให้คะแนนกันก่อนเลยนะคะ1นะคะ ความพร้อมเพรียง 20 คะแนนค่ะ 2 อารมณ์และบุคลิกภาพ 20 คะแนนค่ะ 3 ภาพรวมและการแสดงทีมเวิร์ก 20 คะแนนค่ะ 4 การให้ความบันเทิงผู้ชม 20 คะแนนค่ะ รวมเป็นทั้งหมด 80 คะแนนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อนๆก็คงอยากจะดูกัน ใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ